สะดุ้งกันทั้งโซเชียลค่ะหนึ่งออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของหนึ่งจักรวานกัน ออกมาโพสต์แบบนี้ทำเอาหลายคนสะดุ้งกันเป็นแถว ต้องบอกว่าเขาเป็นคนอีกหนึ่งคนนะคะที่โลดแล่นในวงการมานานค่ะ ด้วยความที่เป็นศิลปินมากระดับคุณภาพ ผลงานเองเนี่ยก็มีอย่างมากมาย รวมถึงเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับศิลปินดังมาแล้วอย่างมากมายเลยละค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะเจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะ ซึ่งหนึ่งจักรวานออกมาโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นที่หลายคนให้ความสนใจ แคปชั่นนี้บอกว่าไม่มีใครตัดสินชีวิตเรา เรารู้ดีว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอก ก่อนที่จะชี้นิ้วตัดสินใคร แน่ใจนะว่านิ้วนั้นสะอาดจริงๆ โอ้โห ต้องบอกว่าสะดุ้งกันเป็นแถวเลยทีเดียวละค่ะ